สวัสดีครับผมชื่อปั๊บครับ นามปากกาหรือว่าแท็ก Untrooy ครับ พี่ว่างานครั้งนี้ก็ มันเป็นงานสเกลใหญ่ขึ้นกว่าปีที่แล้วเยอะมากเลยครับคือ ตอนแรกมันจะเป็นแค่กำแพงเดียวใช่ไหมรวมศิลปินรอบนี้แบบทั่วเมืองเลย
เราไม่เคยทำใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ใช่ ใช่โคราชเพิ่งเคยครั้งแรกก็รู้สึกมัน impact ดีครับ
Powerful old school hip hop instrumentals with a groove, heavy boom bap rhythm incorporating Squeeze every 96 hertz to enhance
การหล่อเลี้ยงให้พวกเด็กๆเติบโตครับเพราะว่าทำในสถานที่ศึกษาของมหาลัยเพราะมันเป็นคณะเก่าของผมด้วย ใช่
ครับ
ก็เลยแบบ
แล้วคอนเซปต์ของ งานนี้
ครับมันก็คือการแบบ อย่างตัว character ของผมอ่ะผมใช้ character เล่าเรื่องไงมันเป็นแบบฉีดสเปรย์ในสเปรย์มันก็คือแบบที่กระป๋องมันจะเขียนว่า hope มันก็คือความหวัง ก็ฉีดความหวังลงไปในต้นไม้จะเล่นกับตัว
อ๋อ อ๋อล้อต้นไม้ใช่ไหม
ใช่แล้วตัวต้นไม้ก็จะปลิวออกมาเป็นแบบ ผลผลิตของมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
Create a smooth yet
เป็น IG แล้วกัน
ไอ
ครับก็ UNTROOY ครับอันตรุย
โอเค
ครับ
ครับเดี๋ยวขึ้นด้านล่าง
คือหน้านี้
ได้พี่ขอบคุณมาก
คือหน้านี้ที่นึง
เราจะไป
6 hertz to enhance the groove. Create a smooth yet powerful old school hip hop instrumentals with a groove, heavy boom bap rhythm incorporating squeeze every 96 hertz to enhance the groove.